มูลนิธิช่วยเหลือเด็กประเทศไทยร่วมกับกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข จัดงาน Heart Metal สุขภาพใจเยาวชนเพศหลากหลาย นายประเสริฐ ทีปนาถผู้อำนวยการมูลนิธิช่วยเหลือเด็กประเทศไทยกล่าวว่า มูลนิธิมุ่งมั่นดำเนินงานเพื่อให้เด็กทุกคนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้เข้าถึงสิทธิทางการศึกษา และได้รับการปกป้องคุ้มครองจากความรุนแรงทุกรูปแบบรวมถึงให้ความสำคัญในการจัดการความเหลื่อมล้ำทางเพศที่ส่งผลกระทบต่อสิทธิเด็ก เพื่อให้เด็กทุกคนสามารถแสดงตัวตนทางเพศได้อย่างอิสระ และเข้าถึงสิทธิได้อย่างเท่าเทียม ขณะที่นายติมอร์โอยาเนน จากคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กังวลถึงผลประเมิน Matter Health Check-in โดยกรมสุขภาพจิตในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา พบว่ากลุ่มอายุต่ำกว่า 20 ปี มีปัญหาสุขภาพจิต มีความเครียดสูง เสี่ยงซึมเศร้า และเสี่ยงฆ่าตัวตายสูงกว่าทุกกลุ่มวัย ซึ่งการป้องกันคือการยอมรับและเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกถึงตัวตนอย่างมั่นใจ รวมถึงได้รับบริการทางสุขภาพจิตที่เป็นมิตรและเข้าถึงได้